กุศล กุศละกุศโลอะไรก็ตามคือคำว่ากุศล อย่าได้เข้าใจว่ามันเป็นคำง่ายๆได้ยินจนชินหูแล้วก็เข้าใจแล้ว มันมีเรื่องที่ยังมีส่วนที่ยัง ไม่เข้าใจอีกมากเหมือนกัน มันต้องเอามาพูดกัน คำว่ากุศล แปล แบ่ง ออกได้เป็นสองคำ คือภาษาธรรมดาทั่วไปคำหนึ่ง แล้วก็ภาษาอภิธรรมอีกคำหนึ่ง คำว่ากุศลในภาษาธรรมดาทั่วไปนี่เราก็ถือเอาตามตัวหนังสือก่อน คำว่ากุแล้วก็สละ จะตัดบาปตัดความชั่วตัดกิเลส ซึ่งเปรียบประดุจ หญ้ารก ที่อันตราย นิยมแปลกันอย่างนี้แปลอย่างอื่นก็ได้ แต่มันเสียเวลา แปลอย่างนี้มันคุ้มค่าเวลากุแปลว่า กุศละแปลว่ากุศะนั่นแปลว่าหญ้าหญ้าหญ้าคา หญ้าที่อันตรายที่มีคมและรก ทำให้ที่ดินใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ และละนี่แปลว่าตัดกุศละแปลว่าตัดหญ้าคา หญ้าคาคือบาปคือความชั่วคือกิเลส นั้นสิ่งใดมันตัดหญ้าคาคือบาปหรือความชั่วหรือกิเลสแต่สิ่งนั้นเรียกว่ากุศล เข้าใจว่าเป็นคำโบราณดึกดำบรรพ์จน หาต้นตอไม่พบว่ามันเกิดขึ้นในโลกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นคำที่มีใช้อยู่ก่อนพระพุทธเจ้าองค์นี้หรือก่อนพระพุทธเจ้าองค์ไหนๆก็ได้ จนเป็นคำติดปากของคนทั่วไป จนแม้แต่ออกบวชนี้ก็ออกแสวงหากุศลอยู่ในบ้านก็แสวงหากุศล นั่นจึงต้องแบ่งไอ้คำว่ากุศลนี่ออกเป็น สักสามระดับเป็นอย่างน้อยคืออย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูง อย่างต่ำๆ ประโยชน์ในโลกนี้เป็นกุศล แสวงหาประโยชน์ในโลกนี้ ที่มีใช้ในภาษาบาลีคำทักทาย กันระหว่างเพื่อนฝูง ก็ กุศลังเตอนามายัง เพราะอนามัยของท่านเป็นกุศลอยู่หรือ คำว่ากุศลอย่างนี้มันก็หมายถึงว่าดีหรือสบายเป็นที่พอใจอยู่หรือยังมีอนามัย เป็นกุศลอยู่หรือ คำว่ากุศลในในความหมายระดับต่ำคือดีเป็นที่พอใจ อย่าเข้าใจเป็นภาษาวัดเป็นเรื่องไปสวรรค์ไปเรื่องไปเสียหมด เพราะกุศลนั่นก็แปลว่าไอ้ตัดไอ้สิ่งที่มันควรตัด ที่ไม่ปรารถนานั่นที่ต้องตัดนั่นก็เรียกว่าตัดแล้วก็เป็นกุศล มันแม้แต่มีอนามัยดีก็เรียกว่ามีอนามัยเป็นกุศล อื่นๆเป็นกุศลอะไรก็เป็นกุศล ที่อย่างกลางก็คือประโยชน์อื่นนอกไปจากประโยชน์ธรรมดาสามัญ เรียกว่าประโยชน์โลกอื่นคือมันสูงขึ้นไปเป็นเรื่องสวรรค์เป็นเรื่องอะไรต่างๆนั้นก็เป็นกุศล ทุกอย่างสูงสุด มันก็เป็นเรื่องมรรคผลนิพพาน อย่างพระพระพุทธเจ้าออกผนวดนี้ก็ยังมีคำกล่าวว่ากุศลักขเวสี กิงกุศลักขเวสีแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศล นี่เราออกบวชแล้วแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศล นี่พระเจ้าท่านออกบวชแล้วแล้วก็ออกบวชแล้ว นานแล้วก็ยังแสวงหาอยู่อะไรเป็นกุศล จนกว่าท่านจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กุศลสูงสุดมันอย่างนั้น ทีนี้เราจะเอาความหมายคำนี้ชนิดที่เป็นความหมายทั่วไป ตามนัยยะ แห่งสุตตันตะ ไม่ปนกับอภิธรรม นัยยะสุตตันตะนี่ก็จำกัดความไว้เป็น ความหมายทั่วไป คือไม่ทำลายประโยชน์ แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ แก่ทุกฝ่าย ไม่ทำลายประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน เป็นสิ่งที่บั่นทอนความชั่วก็ส่งเสริมความดีเพิ่มพูนความดี แล้วก็ผู้รู้พอใจสรรเสริญชักชวน เราจะพบความหมายคำว่ากุศลในลักษณะอย่างนี้ เผื่อคนมันไม่รู้มันยังเด็กเกินไป ก็ใช้เอาผู้รู้เป็นหลัก วิญญูชนนั่นจะเป็นหลักสำหรับว่าเขารู้อันนี้เป็นกุศล วิญญูชนก็พอใจในสิ่งนั้นวิญญูชนก็สรรเสริญการกระทำอย่างนั้น แล้ววิญญูชนก็ชักชวนชักชวนเกลี้ยกล่อมคนทั้งหลายทำอย่างนั้น มันทำลายความชั่วมันพอกพูนความดี มันไม่ทำลายประโยชน์ของผู้ใดล้วนแต่ส่งเสริมประโยชน์ทุกฝ่ายนี่คือกุศล ทำที่วัดก็ได้ทำที่บ้านก็ได้ ที่สะดวกก็ทำที่บ้านนะนะ ทำอย่างไรเป็นไปในลักษณะอย่างนี้ก็เรียกว่าบำเพ็ญกุศลเป็นแน่นอน ถ้างมงายต่อสิ่งที่เรียกว่ากุศล มันก็อันตราย อย่างตัวอย่างที่เล่ามาให้ฟังบ่อยๆแล้วว่าบวชลูกชายสามคน นา หลุดไปเป็นของนายทุน เข้าใจคำว่ากุศลผิด ไปกู้เงินก็มาบวชลูกชายทีละคนละคนครบสามคนนาหมด ไปเป็นของนายทุนไปเสียนี่จะไปโทษกุศลไม่ได้เพราะนั่นมันไม่ใช่กุศลที่ถูกต้องพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนอย่างนั้น ว่าการบวชต้องทำอย่างนั้น นี่เขาเข้าใจผิดต่อคำว่ากุศลแล้วมันเป็นอย่างนี้เอง มันเข้าใจคำว่ากุศลกันเสียให้ถูกต้อง นี่คำว่ากุศลในความหมายทั่วไปหรือความหมายทางสุตตันตะมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ความหมายของคำว่ากุศล หรือกุศลาธรรมาเนี่ย ตามแบบของอภิธรรมก็จำกัดไว้แคบเป็นเรื่องของจิตใจโดยเฉพาะ ถือตามข้อความในธรรมสังคณี ก็จะได้ ความว่าสิ่งที่เรียกว่ากุศลกุศล นั่นคือ กุศลเจตสิก เอ้คือกุศลเจตสิกยี่สิบห้าอย่าง คำว่าเจตสิกคือว่า สิ่ง ที่จะปรุงจิตขึ้นมาเป็นจิตชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งนี่เขาเรียกว่าเจตสิก เจตสิกฝ่ายที่เป็นกุศลจะปรุงจิตที่เป็นกุศลขึ้นมา นี่กุศลและเจตสิกนั้นมีอยู่ ยี่สิบห้าชื่อ ได้หมายถึงไง ลักษณะหรือความหมาย หรือว่าสิ่งที่มันมีค่าในทำนองนั้น ไม่ใช่ตัว ผลสุดท้ายที่ปรากฏออกมาแล้วจะยกตัวอย่างตั้งแต่คำแรก เช่นคำว่าศรัทธา ถ้าเป็นชื่อของธรรมะธรรมดาเราเรียกคนนั้นมีศรัทธาคนนี้มีศรัทธากันมันก็มีความเชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นนั้นเรียกว่าศรัทธา แต่ถ้าคำว่าศรัทธาที่เป็นชื่อของอกุศลและเจตสิกแล้วมันหมายถึงความรู้สึกในภายในจิต ที่ไม่แสดงตัวออกมา เป็น ธรรมธาตุอันหนึ่ง ซึ่งจะปรุงแต่งจิตให้มีศรัทธา ธรรมธาตุอันนั้นก็ชื่อว่าศรัทธาเหมือนกัน แล้วก็ปรุงแต่งจิตออกมาเป็นจิตที่มีศรัทธา ไอ้ตัวศรัทธาที่เป็นอกุศลและเจตสิกนี่นะ คือคำว่ากุศล ตามความหมายของอภิธรรม อย่างแรกเรียกว่าศรัทธา อย่างที่สองเรียกว่าสติ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้คนเรามีสติ อันที่ สามเรียกว่าหิริ ถ้ามันปรุงแต่งจิตแล้วจะทำให้จิตนี้มีความละอายบาป อันที่สี่เรียกว่าโอตตัปปะถ้ามันปรุงแต่งจิตแล้วมันจะทำให้จิตนี้กลัวบาป แล้วก็ที่ห้า ชื่อว่าอะโลภะ ถ้ามันปรุงแต่งจิตแล้วจิตนี้จะเป็นอโลภะปรากฏออกมา อโทสะก็จะปรุงให้เป็นจิตที่อโทสะคือปราศจากโทสะขึ้นมา ดัตรมัชฌตา ความเป็นกลางตั้งอยู่ในความเป็นกลาง ในธรรมนั้นๆ คือไม่ให้เอียงไปฝ่ายโน้นไม่เอียงไปฝ่ายนี้ ถ้า กุศลเจตสิกอันนี้ปรุงแต่งจิตแล้วจิตมันก็จะสามารถเลือกเอามัชฌิมาปฏิปทา ที่มีเป็นคู่คู่ต่อไปเรียกว่ากายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิที่จะทำให้กาย รำงับให้จิตรำงับ เพราะว่ากายในที่นี้หมายถึงเจตสิกธรรมทั้งหมด มันรำงับและจิตก็รำงับ แต่ว่ากาย ในที่นี้ เราควรจะหมายถึง ความที่เจตสิกธรรม เหล่านั้นรำงับแล้วก็แสดงออกมาเป็นร่างกายนี่รำงับด้วย กายละหุตาจิตตละหุตาเนี่ยทำให้เกิดเบากายเบาจิต กายมุทุตาทำให้เกิดความอ่อนโยนทางกายทางจิต กายกัมมัญญตาจิตตกัมมัญญตานี่ทำให้เกิดความสมควรแก่การงานทางกายทางจิต กายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตาให้เกิดความคล่องแคล่วทางกายและทางจิต กายอุชุกตาให้เกิดความตรงทั้งทางกายและทางจิต ถ้าว่าทางกายพวกที่ถือเคร่งตามตัวหนังสือเขาหมายถึงตัวเจตสิก แต่เราอยากจะขยายความว่าเมื่อเจตสิกเหล่านั้นมีผลอย่างไรแล้วมันแสดงออกมาทางร่างกายด้วย ใช้คำว่าร่างกาย ตามเดิมแต่หมายถึงร่างกายนี้ด้วย เป็นอันว่าคำว่ากุศล กุศลนี่ มีความหมาย กว้างขวาง หรือมีความหมายหลายทิศทาง คือจะมุ่งไปยังกายวาจาใจที่แสดงออกทางภายนอก ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่นแล้วก็เรียกว่ากุศลเหมือนกันภาษาธรรมดาสามัญทั่วไป กระทั่งว่า คุณธรรมมันสูงสุดที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานนั่นก็เป็นฝ่ายกุศลเหมือนกัน แต่เมื่อสำเร็จแล้วเขาเรียกว่าเนื้อไปซะอีกเนื้อกุศลไปซะอีก เป็นมรรคผลนิพพานนี่ มัน ถูกบัญญัติไว้ว่าเนื้อกุศลไปซะอีกแทนที่จะพูดว่าเป็นยอดของกุศล แต่ถ้าถือเอาตามคำพูดทั่วๆไปแล้วควรจะพูดว่าเป็นยอดของกุศล เช่นออกบวชเพื่อเป็นพระพุทธเจ้านี่ก็ออกบวชเพื่อแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล แต่ถ้ามาพูดอย่างภาษาอภิธรรมแล้วเขาจะไม่ยอมพูดอย่างนั้น เหลือนิดเดียวคือว่าเจตสิกที่เป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ในฝ่ายดี มีอยู่ยี่สิบห้า รายการนี่คือสิ่งที่เรียกว่ากุศล จะไม่พูดถึงข้างนอกหรือจะไม่พูดถึงอะไร ออกไปจากนอกวงนี้ จึงต้องใช้คำว่า กุศลในความหมาย ของอภิธรรม เป็นความหมายใหม่ ที่เกิดขึ้นในยุคที่มีการแต่งคัมภีร์อภิธรรม แล้วก็ชี้ลึกลงไปในจิตใจของคน จนถึงไปพบว่ามีอะไรอยู่อีกอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่จิต แต่ว่าปรุงแต่งจิตออกมาพร้อมกันกับจิตเป็นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ ของจิตนั่นแหละคือสิ่งที่ เรียกว่ากุศลถ้ามันเป็นไปในฝ่ายดี เนี่ยเรียกว่าฝ่ายลึกฝ่ายความหมายลึกฝ่ายอภิธรรม ส่วนฝ่ายธรรมดาสามัญทั่วไปก็ ดีครับ อะไรที่มันตัดชั่วได้นั่นแหละคือกุศล จะพิจารณากันต่อไปอีกหน่อยก็จะต้องพิจารณาในแง่ที่ว่ามันต่างกับบุญต่างจากบุญอย่างไร ถ้าคำว่าบุญมีความหมายถูกต้อง ตามความหมายเดิมแท้ของเขาแล้วคำว่าบุญแปลว่า ล้างบาป ความหมายก็คล้ายอย่างเดียวกัน แต่เดี๋ยวนี้คำว่าบุญมันมีความหมายเปลี่ยน มาตามชอบใจของเราเองว่าคือได้สิ่งที่เราพอใจ บุญคือได้สิ่งที่เราพอใจแล้วเราก็มีจิตใจที่อิ่มเอิบเต็มเปี่ยมขึ้นมา อย่างนี้มันไม่แน่ว่าจะล้างบาปหรือไม่ จะได้ทรัพย์สมบัติได้สวรรค์นี่มันล้างบาปหรือไม่ พวกหนึ่งก็มองว่าล้างบาป แต่พวกหนึ่งก็มองว่าลึกลงไปในรากเหง้าของบาปคือหลงไหลในกามารมณ์ในความ อร่อยสวยงาม เพราะฉะนั้นเราจะ ได้ยินได้ฟังไอ้คำพูดที่มันกำกวมและสับสน ในระหว่างคำว่าบุญว่ากุศลนี่ ผิดก็มีถูกก็มี ก็ไปแยกแยะดูเองว่าอย่าให้มัน เป็นเรื่องงมงาย บุญก็บุญจริงไม่งมงายกุศลก็กุศลจริงไม่งมงาย นี่ก็เป็นอันว่า มีประโยชน์แน่นอน จนกว่าจะถึงประโยชน์อันสูงสุดคือ โลกุตระประโยชน์ ซึ่งไม่ควรจะเรียกว่าประโยชน์ พอกันที่สำหรับการบรรยายบทพระธรรม ที่จะ เป็นประโยชน์ แก่การศึกษาและการปฏิบัติ สำหรับวันนี้ จะได้เป็นโอกาสให้ พระสงฆ์ทั้งหลายสวดบทสาธยายให้กำลังใจ ในการที่จะ ก้าวหน้าไป ตามทางแห่งพระพุทธศาสนา ขอ นิมนต์